วันนี้นะคะเรากำลังจะไป ล่องเรือคลองภาษีเจริญนะคะ วันนี้ก็น้ำขุ่นๆนะคะ ออกแนวจะกึ่งเน่าๆนิดหน่อย แต่ว่าโอเคมาก วันนี้เราจะโดยสารด้วยเรือลำนี้นะคะ เป็นเรือหนีน้ำท่วมแล้วก็ เป็นคุณน้าพลอยนะคะจะเป็นคนขับเรือ ตรงนี้เองดูเก้าอี้ประจำตำแหน่งซะก่อนนี่ แล้วเดี๋ยวเราจะนั่งกันตรงนั้นค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างจะรอดไหมรอด มาค่อยๆลงก้าวนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งนั่งลงก่อนครับ นั่งลงเออแล้วค่อยยกขามาอ่าโอเคอ่านั่งลงเลย นั่งลงเลย นั่งลง โอเคโอเคเอาบูมาไปไหนแล้ว นี่มีอาหารด้วยนะคะเขาบอกว่าปลาไม่กินเดี๋ยวจะลองดูอันนี้ก็ตอนนี้กำลัง
Mom, I really don't want to do this.
เวทน้ำ หนักกันอยู่ นะคะว่า ปริมาณคนเท่านี้จะสามารถล่องกันไปได้หรือเปล่า แต่ว่ามันยากนะ เพราะว่าพายเนี่ยเป็นพายไม้นะ ไม่ใช่พายพลาสติก เออ เอาทุกคนพร้อมยัง
ต้องพายอย่างนี้อย่างนี้
นี่ไง เป็นเรือกอนโดล่าไงลูกเวนิสเวนิสสิ กำลังค่อยๆไปอยู่ ให้เวลา
โอเคไปตูพายได้ดิพาย
กอนโดล่า นี่มะหมี่เป็นคนพาย คนพายเรือกอนโดล่าเขาอยู่ด้านหลังคนเดียวเนี่ยแหละ เฮ้เฮ้
ไปตูเอาไม้มา
เฮ้ โอเคไปพี่ตู
ไปตูเอาไม้มา
ช่วยกันพายดีกว่า
ไปตู
เพราะว่าพายคนเดียวไม่น่าจะไปเลย
เดี๋ยวไม้ เราไม่ไปไหนเลยไปตู
อ้าวไปต่อ เอ๊ะทำไมตรงนี้มันมีน้ำวนหรืออะไรทำไมเรือมันไม่ไปข้างหน้า กำลังไปกำลังไป วันนี้ไม่มีเรือเลยนะคะ ท้องฟ้าอากาศแจ่มใสมากๆเลยอะ่ะ ดูสิ ดีดี
เออปั่งรอบเดียวโดนนะ
มันหมุน
ไปตูปั่งรอบเดียวโดน
เฮ้ย มันหมุนตลอดเลยอะ่ะ นี่ตอนนี้นะคะ มีสองตัว นั่นก็อ้วนมากเมื่อกี้คู่ต่อสู้ก็เด้งลงน้ำไปแล้วนะ นี่ โอ้โห my god เมื่อกี้มันสู้กันนะมันวิ่งตุ๊ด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 ไปนู่นเลย เรียกแน็กชาลีมาจัดการด่วน ตอนนี้นะคะ ก็เหลือสมาชิกเปลี่ยนสมาชิกนะคะ เหลือแค่อากูนะคะ เด็กๆกลับบ้านไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะลองให้ขนมปังปลาแถวหน้าวัดดูนะคะ ว่าจะมีขนมมีปลาไหม โอเค มาดูกันสิ มีไหมฮะ ให้เราพายกลับไปสัก สามชั่วโมงกลับมาขนมปังมันต้องอยู่ตรงนี้แน่เลยอะกู
มันเป็นปลาธรรมชาติมันไม่ใช่ปลาบ่อ
ไม่แต่มันอยู่หน้าวัดอะมันจะต้องมีปลาที่แบบเขาเลี้ยงกันตลอดแล้วก็มากินสิ เมื่อเช้านี้นะคะอุตส่าห์ไปซื้อขนมปังแมคโครมาตั้งสามท่อนนะ เงียบมากไม่มีตัวอะไรมากิน
ฟองอะไรตรงกลาง
โอ้ยรู้ นี่คือปลา
หืม
ปลามันมากับลูกมัน
อืม
ลูกคอกใช่ อุ้ยนี่ไปนู่นแล้ว อย่างนี้นะ ถ้าเผื่อเป็นคนบาปแบบที่ตัวเองเคยเป็นมาก่อนนะ ต้องเหวี่ยง เอ้ยไม่ใช่ต้องตกไปเบ็ดไปด้านนู้น เนี่ยตกไปทางลูกคอกแล้วก็ดึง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 แล้วเดี๋ยวลูกมันก็จะตามมา สรุปว่าเมื่อกี้นะคะ ตรงที่เราเห็นเป็นเหมือนฟองปุ๊ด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 ขึ้นมานะคะ ไม่ใช่ลูกครอกค่ะ มันคือ ตัวเงินตัวทอง อด นึกว่าจะมีความรู้ด้านนี้เปล่าเลย
Okay. Yeah.
เอาละค่ะ เมื่อกี้นะคะ ก็ได้ไปพายเรือไกลมากๆเลยนะคะ การพายเรือนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ เพราะว่ามันต้องขึ้นอยู่กับการพายที่ถูกต้องนะคะ แล้วไหนจะเป็นว่าแบบเรื่องเกี่ยวกับเรือด้วย ถ้าเป็นเรือไม้ก็จะพายง่าย เมื่อกี้ที่ใช้เป็นเรือเหล็กด้านในตรงนั้นนะคะ ก็จะพายยากนิดนึง ทิศทางลมก็สำคัญ คือทุกอย่างเนี่ยจะบอกเลยว่าการพายเรือเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้ผิวสีน่าจะแทนขึ้นอีกนิดนึงด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาให้รางวัลตัวเองกันก่อนค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ เราต้องมีนี่เลยค่ะ ตำซั่วนะคะ อันนี้ของพลอยจะเป็นแบบที่ใส่พริกน้อยหน่อยนะคะ จะมานั่งทานคนเดียวก็ไม่ดีนะคะ เราต้องมานั่งทานกับคู่หูของเราค่ะ บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ เราจะทานคนเดียวไม่ได้นะคะ เราต้องมาทานคู่กับคู่หูของเรานะคะ ส้มตำเนี่ยทานคนเดียวไม่อร่อยจริงๆนะ นี่ แต่ว่าเราต้องทานคนละจานค่ะ เพราะเป็นช่วงโควิด เปล่าไม่เกี่ยวเลย เพราะว่าเราเป็นพวกหวงของกินค่ะ ต้องดู เออ ได้ยินเสียงไหมคะ <laughs> เป็นคนกินดังมาก นี่ขนาดไม่ได้ติดไมค์นะเนี่ย นี่ อร่อยไหมพี่ตู
อร่อยมาก
บรรยากาศดีไหมคะ
สองจานเนี่ย
บรรยากาศดีไหมคะพี่ตู ดีมากเลยนะคะ มองไปมองมานะคะ ก็จะเจอลูกปลาว่ายไปว่ายมา ลูกตัวเงินตัวทองว่ายไปว่ายมานะคะ ชอบมากใครที่มีบ้านติด เอ่อ คลองติดแม่น้ำที่มันไม่น่าห่วง ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีๆของชีวิตนะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นไอเดียดีๆนะ ของกูพลอยที่เขาได้ทำสวนหน้าบ้านเอาไว้อะ ติดกับแม่น้ำอะ อุ้ยติดกับคลองสิคลอง นี่ ดูสิ เอาล่ะ ถึงเวลาที่เราจะมานั่งกินควบคู่กับบรรยากาศดีๆนะคะ เราจะขอกินแบบพี่ตูให้มันมีเสียงดังๆบ้าง ลองดูว่าจะมีไหม ทำได้ยังไงวะ เสียงดังกึบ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 เนี่ย
ไม่มะละกอมันจะกรอบมากเลย
อืม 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 ได้ยินไหมนี่ นี่ กิน กินแบบ ผู้มีประสบการณ์ ดูดูดูมีนกด้วยเห็นป่ะชมนกชมไม้คุณวันนี้นะคะก็ พามาเยี่ยมชมนะคะการใช้ชีวิตริมคลองแบบน่ารักน่ารักสบายๆนะคะถ้าเผื่อว่ามีใครอยากจะแจกที่ริมคลองเล็กๆนะคะบอกได้เลยนะคะเราพร้อมจะรับนะคะต้องจ่ายภาษีเราก็จะจ่ายค่ะวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะวันนี้ลูกไม่
Okay.
happy เรื่องนั่งเรือนางกลัวเรือจมนางเห็นว่า น้ำที่มันนิ่งๆแบบเนี้ย เออเราเคยสอนไว้ว่าจระเข้จะอยู่ในที่น้ำนิ่งนางก็กลัวว่าแบบถ้าเรือจมขึ้นมามีจระเข้มากินจะเป็นยังไงก็นะคะลูกเราเป็นคนมีความรู้ <laughs> ก็เลยจะกลัวมากไปนิดนึงเอาเป็นว่าวันนี้ขออนุญาตนะคะ ไปแซบกับบรรยากาศดีๆหน่อยบ๊ายบายก่อนเร็วพี่ตู่ บาย
อืม พันด้วยพันด้วยผูกด้วย ผูกด้วยครับ
ระหว่างทางลงเนี่ยต้องระวังระหว่างทางขึ้นเนี่ยเราต้องระวังนะ ทางขึ้นมียาง
มาหันหน้ามานี่ดิมา
มียางใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเรากูลงก่อน
นี่พูม่านี่เขาเป็นช่างนะกู
เหรอ
ใช่พูม่าเป็นช่างประจำบ้านแล้วเขาเป็นนักล้างจานด้วย
เป็นนักล้างจาน Help me down.
มาระวัง มาระวังตกนะครับ
Yeah. แบบนี้
มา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 ยืนก่อนมายืนก่อนมาจะไปทางไหนครับ จะลงใช่ไหม ลงแล้วใช่ป่ะ
เย้ย
ไป
ไข่แตก
เอาลงมา
แต่ต้องอยากขึ้นไหมครับ
<laughs> ดู
ไม่เอาอีกรอบ
Are you okay?
ไม่เอาอีกรอบ
Okay. Your left hand on on that.
เมื่อ วานเราจะฝนตกหน่อยแล้วนะ Yeah, I think it's
You grab on that that that
That branch Panther
over there over there this this one.
ข้างบน เออ อ้าว แพนเตอร์เขาบอกว่าให้ grab ไม่ใช่ให้ใช้นิ้วจิกลูก จับเออ
Help me.
นี่ ผู้
I want
ผู้ผู้รอสมน้ำหน้าตอนพี่ตกลงมาใช่ไหมเนี่ย
Help me.
You should grab it on your left hand. Grab it tight.
No, I don't want to climb it.
อได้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 
โอ้
จ้ะ
อ๋อวันนี้มีถังเดียว โอเคเด็กๆเอาอะไรดีครับสวัสดีครับก่อนครับสวัสดีครับ
อ่านเด็กๆก่อน
อ่าเด็กๆเอาอะไรดีครับ
เด็กๆเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ ใส่ข้าวเหนียวไหมแพนเตอร์เอาปะ
อืมก็ได้นะแต่ว่าไม่เอานะ
มีไอติมกะทิมาขายถึงหน้าบ้านด้วยอันนี้มัน direct sale ชัดๆ
อ๋อ มันก็หมดนะจ๊ะ
มีไอติมไข่แข็งไหมคะเอาช็อกโกแลตป่ะช็อกโกแลตราดป่ะครับครับ
ก็เอาแต่
ซอง
ไข่แข็งคนที่เขารับไปขายตรงตลาดโอเอ๋
อร่อยไหมครับ
ไข่แดงใส่
รสชาติเหมือนเงาะเลยอ่ะ
ฮะนี่มันไอติมเงาะหรือไอติมมะพร้าวถามเขาสิ <laughs> อ่ะให้มาลองชิมหน่อยครับ
ไม่ต้องหมายถึงวุ้น
อ่าพูม่า
เดี๋ยวดีๆ
ขอบคุณครับ
ถั่ว
เขาบอกว่าร้านนี้อร่อย
อันนี้มีถั่ว
มีสาขาไหมฮะ
ถั่ว
บอกก่อนเลยนะคะว่าร้านนี้ ไม่มีสาขา มีสาขาเดียวทำเองที่บ้านนะคะเรามีลูกค้าประจำนะคะเป็น
ใช่ค่ะ
อากิมของพลอยเองนะคะนี่อากิมบอกว่า
เป็นอร่อยมาก
ร้านนี้อร่อยที่สุดนะคะ
แล้วก็ที่ตลาดโอเอเขาก็รับไปขายค่ะ
มีโฆษณาไหมคะ
ถั่วค่ะ
เป็นไอติมไข่แข็งอันนั้นที่เขารับไปขายเขาจะเอาไปตอกใส่ไข่แดงอะค่ะ
อ๋อ อันนี้คือยี่ห้อที่ทำเองหรือเปล่าคะ
เป็นคุณย่าค่ะ อันนี้เมื่อก่อนเขาเคยออกตลาดสดสนามเป้า ตอนนั้นหนูอยู่ป ห้าเอง
นี่จะบอกนะ ว่าไอติมเขาอะ เป็นไอติมที่เขา
ใส่ถ้วย
ทำเองไอศครีมกะทิสดนะคะที่สำคัญจุดขายของร้านนี้คือไม่ใช่แค่อยู่บนเรืออย่างเดียวนะ
ใส่ถ้วย
แม่ค้าสวยมากนี่ขอดูหน้าหน่อยได้ไหมคะ ดูสิคะนี่ ทุกอย่างนะมันมีมูลค่าของมันของอร่อยเสร็จแม่ค้าก็ยังสวยอีกเดี๋ยวขอโทษนะคะยังไม่ได้เห็นหน้าคุณป้าแต่คุณป้าหน้าใกล้ทิ่มลงไปข้างในถังแล้วค่ะ เคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหมคะ
ไม่เคยค่ะเพราะว่าเขาขายมาตั้งแต่อายุสิบสอง
ยัง ถ้าอายุสิบสองนี่ตัวเล็กคือทิ่มตกถังไปได้เลยนะคะเนี่ย
ตอนนี้คุณป้าเท่าไหร่นะหกสิบเก้าแล้วมั้ง หกสิบค่ะ
อะไรหน้าเหมือนยี่สิบหกเลย
หกสิบเก้า สองถ้วยแบบเนี้ย
นี่ รับไปรับประทานกันนะคะนี่แม่ค้าเหมือน แบบแต่งหน้ามาถ่ายงานวันนี้โดยเฉพาะเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปลง เออ ขอบคุณมากค่ะ เรียบร้อย มาค่ะ เรามาลองชิมกันดูว่าเป็นยังไงบ้างส่วนตัวแล้วขอบอกเลยนะว่าเป็น professional ด้านการกินไอติมกะทิมากๆเลยนะคะเมื่อกี้เขาบอกสูตรเรามาด้วยเขาบอกบอกว่าเออกะทิสิบโล
อืม
นมสด ห้ากระป๋อง นมข้นหนึ่งกระป๋องบ๊ายบาย เหมือนรู้จักกันเปล่า ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว มา อันนี้ดูจาก texture แล้วนะคะ ก็จะมีความข้นนะคะ หอมมาก หอมมาก รู้สึกได้ แล้วก็ เฮ้ย เขาจะมีเป็นเหมือนแบบเนื้อกะทิที่แบบเหมือนไม่ได้ทำซะจนละเอียดยิบอะ หรือมันคือถั่ววะ น่าจะเป็นถั่วมากกว่า อร่อยมากๆ อืม นี่อากูผู้น่ารักเอาเก้าอี้ประจำตำแหน่งมาให้แล้ว ขอบคุณมากค่ะ กลัว กลัวหลานได้บรรยากาศการกินที่แบบไม่ดีพอ ให้มีเก้าอี้ประจำตำแหน่งมาด้วยอะ บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า